มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว ดูเด็กๆ <laughs> นี่ค่ะร่มนะคะ ก็ได้ต้น <laughs> วิชื่นวิชื่น <laughs> ได้ต้นกัมปู ต้นชำฉาร่มอยู่นะคะตรงนี้ แดดจะมาช่วงบ่ายฝั่งนี้เนาะ เอาอัฒจันทร์ขึงผ้าใบไว้ อืม ว่าไงคะว่าไงคะ ไงคะ <laughs> บัวอาบัวอาบัว นาโนพี่ชื่น ไปดูแม่แม่ไผ่แม่แม่ ว่าไงคะพี่ชื่นคนสวย แม่จะทำสวยค่ะสวย สวัสดีแม่แม่นะแล้วเนาะ <laughs> จื้อจื้อจื้อ พี่บัวกินมาก๋วยเตี๋ยว <laughs> คนละชาม <laughs> กินไหมเตี๋ยวชามคนละชาม <laughs> พี่บัวพี่บัว <laughs> น้องเจเจนั่นคุณแม่ อยู่กับแม่ละนู่นพ่อแซมอยู่ข้างหลัง แม่โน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  นาโนนาโน แกล้งน้องกันหรอบัว หรือเปล่า ต้องเลยอยู่ตรงนั้นแหละ น่ะตรงนั้นแหละ <laughs> ดูดูดูทำผม ซื้อก๋วยเตี๋ยวก่อน กินก๋วยเตี๋ยว มีอะไรบ้างสั่งก๋วยเตี๋ยวก่อนเด็กๆเที่ยงแล้ว เตี๋ยวเตี๋ยวเตี๋ยว เร็วเร็วเจ๊เลี้ยง <laughs> เจ๊เขาตะโกนมาสั่ง <laughs> นู่นนู่นเจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่เลี้ยง อันนี้พี่แชม กินเตี๋ยวกันก่อน มาเยี่ยมพี่บัวมาเยี่ยมพี่บัว เดี๋ยวนะ อืม ลอยไม้กล้วยอ่ะ ลอยไม้กล้วย
ของพี่เนาะเล็ก
<laughs> เออดี <laughs> เห็นช้างกลัวไหมเนี่ย มันเห็นจนชินแล้วนะ มาบ่อย นี่เด็กๆค่ะ เด็กๆเต็มเลย เดี๋ยวขยับรถเอาของลงก่อนนะคะ ค่ะจ้า
นั่งนั่งก่อนเลย
เออไม่เดี๋ยวเดินเล่นเดินเล่น
เจ๊ก็ไม่ใช่คนใจร้อนนะ
ขอบคุณนะคะ เจ๊เจ๊ใจเย็น
เอ้ย
<laughs> อ่ะ <laughs> คุณแม่ <laughs> เดี๋ยวพี่แซมก็ชะเง้อมองสาวนู่นจะเอามั่งแล้วนู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แซมใจเย็นๆ
<laughs>
พี่แซมก็ได้กินเหมือนกัน
นั่งกินเลย นั่งกินเลยเตี๋ยว
แซมขอบคุณยายก่อน
ครับ <laughs> ขอบคุณ
โยนเลยนะลูก
ดีตรงนี้ต้นไม้ยังร่มนะ แต่บ่าย บ่ายแดดจะเปรี้ยง
สั่งเลยสั่งเลย สั่งได้ทุกคนสั่งเลย เวลารถก๋วยเตี๋ยวมาหิวแล้วเวลานั่นไม่มีรถจะไปหากินที่ไหนป้อนเลยค่ะลูก
ให้พี่บัวได้ไหม
ค่ะ ไปเลย
ทั้งเครือเนี่ยนะเอ้ยทั้งหวีนะ ให้ลูกชายนะ เอาไปให้ลูกชาย <laughs> ให้เจ๊บัว
นะดู เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี ไปป้อนพี่บัวดู เอฟ ซี ก่อน
<laughs> ให้พี่บัวหน่อย อ่ะพี่ชื่นไปอาบน้ำเหรอ
ไปด้วยวงหัว
พี่บัวตรงนี้ สุดโซ่นะ <laughs> สุดโซ่ ค่ะสวยสวยสวย
บักหัวเต็มคาราเบล
<laughs> มาแล้วกล้วยกล้วย
ยายจือบักหัวยายจือ
<laughs> นอนไปอากาศดีออก <laughs> อากาศเย็นสบาย
บัวไม่ต้องรับระวังหรอกลูกบัวไม่กินบัวก็ไม่ต้องรับ
<laughs> ทำไมอ่ะหนูจะกินอะไรหนูจะกินแตงโม มีสับปะรดนน กินเตี๋ยวเลย
ต้องรอให้ยายกรอกก่อน
เออ no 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 กินเตี๋ยวกินเตี๋ยว สวัสดีหน่อยสวัสดี ไม่สั่งอ่ะ เดี๋ยว สวัสดีค่ะ เร็วเร็วเร็ว อันนะ มาหาเด็กๆหามาหาเด็กๆ ดีนะยังร่ม ร่มเยอะอยู่ อืม พี่ชื่นไปอาบน้ำ ชื่นไปอาบน้ำอยู่ อ่าขี้ดินเต็มตัวเลย
เอาไม่โกงอ่ะ ไม่ได้ซื้อหอยแม่เลย
<laughs> อย่างนี้ตัวนี้ขี้ดื้อตัวนี้ขี้ดื้อ <laughs> ร้องหน่อยเด้แล้วหวัดดีหน่อยหวัดดีสวยๆบัว บัว <laughs> บัวบาน แล้ว บอกดิหนูจะเหมาก๋วยเตี๋ยวเปล่า <laughs> เอาไปจอดใกล้ๆ <laughs> เออดูพี่แซมดูพี่แซมคนหล่อนะ คุยกับสาวกับสาวคุณแม่ <laughs> แม่หนูนะบอกดิหนูห่วง <laughs> ดี
บัวบานโตเป็นหนุ่มแล้วบัวบาน
<laughs> โตแล้วอ่ะ เอาไว้แค่นี้ได้ไหม <laughs> ไม่ต้องโตเนาะดูดิถ้าโตไปอย่างงู้นเลยอ่ะ แม่หนูจะเป็นหนุ่ม <laughs> หนูจะเป็นหนุ่ม <laughs> ขนุนมาเข้าป่าไปแล้ว <laughs> หาแดดไอ้หลบแดด
เออช้างเพิ่งมามั้งคะน่ะ
สงสัยวันนี้ไงซ้อมวันนี้วันแรกเย็น
ขนเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องมีซ้อมนู่นอีกนะที่เขาลำอ่ะ เจ็ดแปดจะลำวันที่สิบป่ะลำบวงสรวงนะ
อ๋อ
<laughs> เออเลยเลย สวัสดีป่ะ ลำบวงสรวงอะหน้า นู่นนะที่พญาสุเรน
ไหนตรงไม้ต้นไม้ตรงไหน
<laughs> นี่ค่ะโอเคค่ะมาเยี่ยมเด็กๆกลางวันนะเที่ยงมีกล้วยมีสับปะรด มีข้าวโพดมาฝาก นะคะ เดี๋ยวถ้าซ้อมฝนไม่ตกค่อยมาดูนะเนาะ <laughs> เออกินอ่ะกินเตี๋ยว ฮะ <laughs> อะไร
สามร้อยเนาะ
<laughs> ไปดูคนสวยอาบน้ำหน่อยจิ ดูพี่ชื่นอาบน้ำหน่อย ดูพี่ชื่นอาบน้ำหน่อย ไปไหนล่ะ พี่ชื่น <laughs> สั่งเตี๋ยวยัง อ่าไปกลับ แล้ว ตามพี่เดียพี่เดีย พี่ชื่นคนสวย โอเคค่ะมาเยี่ยมเด็กๆนะคะเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว <laughs> อืม ไปไปไป นู่นนู่นนู่นเต็มเลย อืม อืม ไปแล้วค่ะกลับแล้วเดี๋ยวไปดูพี่แซมหน่อย โอเคค่ะแม่แม่กลับแล้วนะคะเดี๋ยวก็มาใหม่ตอนซ้อม ดูหนุ่มๆนู้นไหนไหนไม่กล้าเข้ามีแต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> เย็นสบายไหม <laughs> เย็นสบาย เย็นเหงื่อซิก โหมีแต่ตัวใหญ่ๆทางนู้น อยู่ในบ้าน อ่า มาหาเจกัน หาเจดีกว่า <laughs> จ้าค่ะ
น้ำค่ะลูก
โอ้ย ซ้อมกี่โมงเย็นๆใช่ไหม
เย็นๆค่ะเขาไปไปนั่นไปไปเข้าประชุมมาแล้ว
อ๋อรู้แล้ว
เขารับสองฉาก
แล้วฉากไหนกี่โมงเล่นไปเลย
ตอนเย็นทั้งนั้นเลยค่ะลูกต้อง
อ๋อเย็นทั้งนั้นเลย ไอ้พี่แซมจะกินอะไรนะนะหนูจะกินอะไร เจ๊เจ๊จะกินเลยเจ๊จะกิน
กินก๋วยเตี๋ยวนะ เดีย กินก๋วยเตี๋ยว กินอะไรก็สั่งเอา
ตะกิดแล้วตะกิดแล้ว
ไปเอากล้วยที่เราขายได้มาให้เพื่อนมั่ง
อืมขอแล้วบ่กินนะ
นี่กล้วยเจนี่ กล้วยเจนี่ข้าวโพดต้องปิ้งก่อนต้มก่อนนะ
ค่ะข้าวโพดเดี๋ยวยายต้มค่ะ
อืม
ต้องถ้าไม่ต้มยายไม่ให้กินเพราะเราเดินทางมา
มันอืดเหรอ แป้งมันเยอะเหรอ
มันจะท้องอืดได้ค่ะ
อืม
มันระวังยาก
แล้วสับปะรดต้องปลูกไหม
สับปะรดเขาไม่ต้องปอกแต่พี่บัวยายปอกทุกครั้งค่ะ
อ๋อไปบัวต้องกินปอกนู่นสับปะรดก็ไม่
สับปะรดทานได้ค่ะเดี๋ยวยายจะปอกให้
อ่ะ
เจ๊เจ๊
โอ้ยลมเย็นหน่อย
มาเจ๊เจ๊
โอ้ยลมลมพายุเปล่า
รู้จักแบ่งคนอื่นมั่งลูก
แหมยืนนิ่งเลยโดนว่า โดนดื้อโดนดื้อโดนดื้อ โอ้ยลมมาลมมาพี่แซม เจ๊คนสวย เราก็ลุ้นนึกว่าเจ๊ทอง โอ้โหชื่ออะไรนี่ อ๋อไปป่องที่ไปสุพรรณ ไปบ้านเราไปสามชุก <laughs> ไปยุทธหัตถี เฮ้ยลงน้ำกันแล้วเว้ยช้างลงน้ำเอาพี่บัวลงน้ำดิ <laughs> อยากเห็นพี่บัวเล่นน้ำ <laughs> มันต้องอย่างนี้ใช่ไหมถึงจะสดชื่น เดี๋ยวพี่แซมนี่นะคะมุมที่เด็กๆอยู่ลมอยู่นะคะ ต้นคอย ดูดูดูเด็กเดิน <laughs> พี่แซมอยู่ข้างนอกกำแพงเจ๊กันสวยอยู่ข้างในกำแพง โอเคค่ะเดี๋ยวค่อยมาเยี่ยมมาเที่ยวกันต่อเนาะตอนซ้อมเย็นๆหรือตอนแสดงเนาะ นู่นพี่ป๋องลงไปแล้วพายป๋องพายป๋องสุดหล่อ ค่ะเขาก็อยู่ข้างนอกกัน เอาเต็นไปแล้ว ดูพี่แซมมุมนี้ นี่ไม่กล้าเข้าหรอกอยู่แค่นี้พอ <laughs> ดูพี่ป๋องกันไปดูพี่ป๋องเล่นน้ำ โอ้ยลงไปนู่นเลย <laughs> นี่ค่ะเขามีสระน้ำให้เล่นนะคะให้ช้างเล่นคลายร้อนข้างๆ <laughs> อ๋อขัดสีชวีวัน โอ้ดำเลยดำเลย <laughs> ไม่มีเล่นนะมียกก้นด้วย โอ้ย เล่นมั่งเหอะเราก็ร้อน <laughs> คนก็ร้อนลงมั่ง <laughs> โอ้โหเล่นเล่น เหมือนเป็นฟองน้ำเลยนะเบา เดี๋ยวพี่ป๋องพี่ป๋อง <laughs> ดูงาอย่างสวยอ่ะ สวยมากเลย <laughs> ไม่ยอมขึ้นนะเย็น ก็เย็นนะหนูไม่ขึ้น เดี๋ยวพี่ป๋อง สุด อย่างใหญ่ <laughs> หล่อมาก เลย โอเคค่ะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเที่ยวใหม่แม่แม่นี่ค่ะ จุดที่เด็กๆอยู่เนาะ ข้างหลังอัศจรรย์ ทางเข้าที่เราอยู่จะเป็นนู้นต้นโน้นตรงโน้นแล้วเราก็อยู่ติดทางประตูเข้านี้นะคะ มาหาน้องๆ มาหาเด็กๆ ลูกๆก็ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาเลี้ยวขวาเจอเลย <laughs> เฮกลับแล้ว บ๊ายบาย